โหหลบวะหลบวะ กลัวโดนบอลอัดหน้า
ยิงกันดิ
นี่แหละปล่อยให้เราแพ้ไปรับเหรียญเป็นไงล่ะพลาดเลย
เรียบร้อยครับ2-0แล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับสีส้มจะทำยังไงจะตีตื้นขึ้นมาสักหนึ่งลูกได้ไหม สีฟ้าได้บอลสีแดงว่าไงแดงนี่เลย นี่เลย ใช่นี่เลย พัตเตอร์บอลอยู่ตรงนี้
พัตเตอร์พัตเตอร์
เกียร์ มาที่ฟ้าฟ้าที่นิดานนิดานตัวเข้า โมเมนต์โมเมนต์พัตเตอร์กระชากพัตเตอร์กระชากเข้าซ้ายแล้วไงยังไม่หลุดเตะออกไปก่อน
กีฬาต่อไปนะกีฬาหรรษารถถังสายพานนะคะนักกีฬาป.1 ถึงป.6 นะคะ ชายหญิงนะคะชายหญิงชาย2หญิง2นะคะมารายงานตัวด้วยนะคะ รถถังสายพาน
กระชากยังเอย แบบแล้วครับ
เดียว โอ้ไม่เป็นไรค่ะเราเอง
ทุ่มยาวสีส้ม ยาวมาตรงนี้เลยสีแดงว่าไงแดงแดงโดยจะปกป้องกองหลังไปแข่งตัวยาวมาตรงนี้ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของสีส้มครับต้องทำอะไรแล้วครับต้องเร่งรีบแล้วครับสีส้มมาช้าไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าตามอยู่2 ลูก ลูกทุ่มสองเก้าตัวเองนี่ดันนี่ดันอะไรบอลอยู่นี่ดันลูกนี้กรรมการบอกทนไม่ไหวแล้วกรรมการบอกฟาวล์
ฟาวค่ะ
ลูกนี้เป็นลูกเซตพีซสามารถยิงเข้าได้หนึ่งได้ประตูเลยนะครับ มองซ้ายมองขวาแล้วจะทำอย่างไร เจ้านิทานครับ เอาละครับ ลูกนี้ยิงเข้าได้ประตูเลยนะครับ ยิงเรียบร้อย พัตเตอร์พัตเตอร์ติดเครื่องแล้วพัตเตอร์ติดเครื่องแล้วพัตเตอร์ติดเครื่องแล้วกระชากเข้าซ้ายกระชากเข้าซ้ายว่ายังไงเมฆเมฆนี่เลยนี่ลูกนี้ว่าไงพัตเตอร์กรรมการทนไม่ไหวอีกแล้วบอกว่าฟาวล์